ค่ะตอนนี้นะคะจุ๋มมี plan ที่จะไปบางกะเจ้าค่ะ เป็น one day trip ในกรุงเทพนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่วัดคลองเตยนอกค่ะ จอดรถที่นี่นะคะ แล้วก็เราจะไปซื้อตั๋วกันทางนี้เลยค่ะ
ร้านขายตั๋วจะอยู่ทางขวามือนะคะ ตั๋วใบละสิบบาทค่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะ เรานั่งเรือเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วนะคะ
นั่งเรือจากท่าเรือคลองเตยนะคะ ไปท่าเรือบางกะเจ้านะคะ ใช้เวลาข้ามฟากประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ
เย้เช่าจักรยานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ
สามารถเช่าจักรยานได้ที่ท่าเรือเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบถึงแปดสิบ บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับประเภทของจักรยานค่ะ ถ้าได้จักรยานที่ถูกใจแล้วก็ไปกันเลย
กำลังจะปั่นไปที่ ที่ไหนวะ ที่บางกะเจ้าค่ะ เราจะไปหอดูนก ดูนก หอดูนกถือเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ เพราะนอกจากจะใช้ส่องนกแล้วเนี่ย ยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะคะ ชอบมาถ่ายรูปคู่กับจักรยานนะคะ create ท่าสวยๆ เท่ๆ cool ๆกัน แต่ว่าไปแล้วเราก็เลยลองสักหน่อยเลยค่ะ
หลังจากถ่ายรูปเสร็จนะคะ จุ๋มก็รีบบึ่งจักรยานไปทานข้าวเที่ยงค่ะ เพราะว่าหิวมาก มื้อนี้เรามาฝากท้องกันที่นี่ค่ะ ร้านสะพานยาว Food and Drink หลังจากเติมพลังแล้วนะคะ เราก็ตามหาจุดไฮไลท์ต่อไปกันเลยค่ะ
เราเจอสไลเดอร์ค่ะทุกคน เราถึงแล้วทุกคน เย้ ในที่สุดเราก็ถึงสะพานคลองผีหลอกนะคะ ซึ่งผีหลอกเก่งมากๆ เพราะว่าจุ๋มใช้เวลานานมากกว่าจะมาถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่าหลงไปหลายซอยมากค่ะ เราก็ถามชาวบ้านหลายคนมาก ซึ่งถ้าใครจะถามจุ๋มว่ามันมายังไง ตอบยากมากค่ะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างซับซ้อน แต่เท่าที่จำได้คือผ่านผ่านบ้านผู้ใหญ่บ้านมาค่ะ แล้วก็จะเจอหมู่บ้าน แล้วก็จะมีเต็นท์ใช่ไหมคะ ในเต็นท์จะมีเรือเก่าๆจอดอยู่ค่ะ แล้วก็เข้ามาตรงซอยเล็กๆข้างเต็นท์นะคะ พอเข้ามาในซอยเล็กๆข้างเต็นท์เนี่ยมันจะเป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ สะพานกั้นไว้ค่ะ เราต้องยกจักรยานข้ามขึ้นมา ถ้าคุณมาเจอตรงนี้คือคุณมาถูกทางแล้ว เพราะว่าเราต้องยกจักรยานข้ามค่ะ ทุกคน ยกข้ามไปเลยนะคะ โอเคจำไว้นะคะ ถ้าจะมาคลองผีหลอกต้องเจอสะพานแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกจักรยานข้ามแล้วเราจะปั่นต่อไปทางนู้นนะ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะมาเจอทางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขี่เข้ามาเลยนะคะ ขี่เข้ามาเรื่อยๆค่ะ สังเกตง่ายๆคือเวลาที่เราเข้ามามันจะมีคลองแบบนี้นะคะ ตลอดทางเลย แล้วก็จะเป็นสะพาน ตรงนี้ลมเย็นมากถึงแม้ว่าจะมีแดด แต่เราจะไม่รู้สึกร้อนเลยเพราะลมเย็นจริงๆ แล้วคือข้างหลังนี้นะคะ จะเป็นป่า เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ แล้วข้างหลังเนี่ยค่ะ ฟุ๊บ หันกล้องมาตรงนี้เป็นเมืองค่ะ เก๋มาก หันมาตรงนี้เป็นป่าค่ะ <laughs> ซึ่งบางกะเจ้านะคะ เป็น เป็นถ้ามองเผินๆอ่ะมันเหมือนเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งลักษณะมันเนี่ยจะเป็นเหมือนรูปกระเพาะนะคะ รูปกระเพาะ ซึ่งมันได้รับฉายาเป็น เหมือนกับเป็นโอโซน ที่แบบ ผลิตออกซิเจนเยอะ แล้วก็ติดอันดับด้วยนะคะที่นี่ ไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ one day trip บางกะเจ้านะคะ พื้นที่สีเขียวใกล้กรุงเทพนะคะสำหรับใครที่มีเวลาน้อย แต่ว่าอยากได้บรรยากาศชิลๆแบบนี้ก็สามารถมาได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้จุ๋มด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนรอดูนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากมาก็สามารถ สามารถ อย่าตัดลงนะ สามารถเหรอ ช่างภาพเราอารมณ์ดีค่ะ เราปิดคลิปเรียบร้อยแล้ว